ดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าใสพาทัวร์โชว์รูมใหม่ค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าภายในมีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ก็ในส่วนของโซนแรกนะคะ เข้ามาก็จะเจอเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของตู้เค้กนะคะ ก็จะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เค้กเคาน์เตอร์ ตู้เค้กยืนพื้น หรือว่าตู้เค้กหน้าเปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลึกกันอีกทีนึง เดี๋ยวจะพาอ้อมไปดูทางด้านโน้นก่อนนะคะ จะเป็นโซนนี้นะคะ จะเป็นในส่วนโซน display นะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยมาแล้วก็ดูไอเดียตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูโซนแรกก่อน อันนี้นะคะจะเป็นร้านพูนซา Frozen Shop ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นจำลองร้านอาหารแช่แข็งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาก็คือครบตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนร้านอาหารแช่แข็งของลูกค้าควรจะมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เราก็จะ display ให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตู้ยืนด้านหลังก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ยืนแช่แข็งนะคะ ทั้งสองประตู สาม ประตู แล้วก็หนึ่งประตูมีครบเลยนะคะ แบบในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเลย ส่วนตัวนี้เป็นอุณหภูมิลบห้าเผื่อเราอยากจะเสริมเติมแต่งในส่วนของไส้กรอกลูกชิ้นสามารถเติมได้นะคะ ในส่วนของชุดนอนนะคะเซต island ตรงนี้ก็เป็นเซตแช่แข็งที่แบบฮอตฮิตขายดีมากๆ คือเซตเดียวครบจบร้านสวยงามเลย แล้วก็ด้านข้างจะเป็นตัวแช่แข็งแบบซูเปอร์มาร์เก็ตตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็อาจจะมีเติมพวกไส้กรอกลูกชิ้นหรืออาหารสดนิดหน่อยก็ครบจบสำหรับร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อมาตัวนี้จะเป็นรุ่งเรืองอาหารสดร้านจำลองอาหารสดของเรานั่นเองนะคะ พื้นที่เนี่ยจะกะประมาณเหมือนอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหานะคะ หน้ากว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร สามารถจัดเรียงแบบเราได้เลยนะคะ ก็อันนี้จะจัดเรียงเป็นตู้สแตนเลสหมดเลย เป็นมีทั้งทรงตรงนะคะ ขั้นบันไดแล้วก็เป็นโดมสูงแบบเบทาโกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันเลยค่ะ ก็ในส่วนของโซนนี้ตู้เค้กยืนนะคะ แล้วก็มาจะมีในส่วนของตู้ซูชิที่สุดแสนจะน่ารักของเรานะคะ มีสองขนาดด้วยกันเมตรห้าสิบแล้วก็เมตรแปดสิบ แล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นตู้เค้กนะคะ เป็นตู้เค้กบนเคาน์เตอร์ของเราจะมีทุกขนาดทุกไซส์ทุกสีเลยจริงๆ โอ้โห ครบจบแน่นอนค่ะ โอเคสำหรับใครทานเบเกอรี่อิ่มแล้วก็จะมาดูในโซนของตัวนี้ก็จะเป็นโซนอาหารสดที่จะครบทุกขนาดทุกไซส์เลย เมื่อกี้จะเป็นแค่จำลองแต่อันนี้เราจะโชว์ครบทุกไซส์เลย อย่างตัวโค้งสูงเนี่ยก็จะมีตัว สอง เมตรนะคะ เมตรหกสิบนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวขั้นบันไดของเราเนี่ยก็จะมี สอง เมตรนะคะ สองเมตรห้าสิบ ก็จะมีจัดเรียงโชว์ให้ลูกค้าดูครบทุกแบบเลย ในโซนต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซน ตู้อาหารสดรุ่นใหม่ของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ แปด ถาดนะคะ สิบสอง ถาด สิบหก ถาด ยี่สิบ ถาด ก็คือครบจบโซนนี้เลย แล้วก็มาดูโซนด้านหน้านิดนึงนะคะ จะเป็นโซนตู้แช่แข็ง ตอนนี้กำลังแบบมาแรงมากๆเลยนะคะ แช่แข็งทั้งแบบ ฝาทึบธรรมดา แล้วก็ฝาทึบสแตนเลส ลูกค้ามาสามารถเปิดดูภายในได้เลยนะคะ สามารถตรวจเช็คได้เลยว่าโอ้เหมาะกับสินค้าเราไหมนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกคนเข้ามาดูที่โชว์รูมเลยค่ะ ก็จะมีฝาทึบไซส์ใหญ่โซนนี้ แล้วก็โซนเล็กจะอยู่ทางนี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปดูฝาแช่แข็งฝากระจกกันดีกว่าค่ะ แช่แข็งฝากระจกก็จะเป็นโซนนี้เลย จัดเรียงครบทุกขนาด ตั้งแต่ หก คิว จนไปถึง สี่สิบ คิว เลยนะคะ ก็คือใหญ่ สองเมตรห้าสิบ เลย อยู่ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ ไซส์ซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา แล้วก็ในโซนด้านหลังนะคะ โอ้โห แพนมาจะเริ่มตั้งแต่โซนนู้นเลย จนมาถึงตรงนี้เนี่ย จะเป็นตู้เครื่องดื่มที่แบบสุดแสนจะอลังการมาก เพราะของเราเนี่ยมีทุกไซส์ทุกขนาด แล้วก็ทุกสีเลย ตั้งแต่สีเงิน สีแชมเปญ แล้วก็จนไปถึงสีดำนะคะ เดี๋ยวพาดูโซนนี้ก่อนเลย จะเป็นโซนจำลองร้านมินิมาร์ทของเรา ก็คือร้านร่ำรวยมินิมาร์ทนั่นเองนะคะ จะมีจำลองตั้งแต่ตัวชั้นวางสินค้าเลยนะคะ แล้วก็เป็นแช่แข็งแช่เบียร์วุ้นนะคะ ตู้เครื่องดื่มแบบเย็นจัดเลยนะคะ สามประตู สองประตู แล้วก็ชั้นวางจัดเรียงให้แบบใครมานี่คือได้ไอเดียไปใช้เปิดร้านได้เลยค่ะ แล้วก็โซนสุดท้ายของเรานะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดร้านอาหารสดแต่ว่าอยากได้แบรนด์ด้วยนะคะ สามารถติดต่อแฟรนไชส์เบทาโกได้เลยนะคะ ของเราจะ เป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ ก็สินค้านะคะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นแบบแปลนเลยนะคะ จะเป็นไซส์ เอ็ม นะคะ ก็คือจะมีตู้อาหารสดหนึ่งตัวนะคะ แช่แข็งหนึ่งตัว แล้วก็แช่ผักไส้กรอกลูกชิ้นหนึ่งตู้ แล้วก็จะเป็นชั้นสำหรับวางไข่ไก่เบทาโกนะคะ สองชั้นวาง ก็ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ อยากดูโซนไหนเพิ่มเติม อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมแบบละเอียดเลย ก็สามารถทักแอดมินขอให้ถ่ายคลิปวิดีโอเพิ่มเติมให้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะคะ โชว์รูมของเราเปิดทุกวันทำการเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เท่านี้เลย ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ